สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fahsky Channel นะคะ วันนี้นะคะ ฟ้าก็อยู่ที่ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ยข้างหลัง อนุสาวรีย์ชัยนะคะ เดี๋ยววันนี้ฟ้าจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งที่อนุสาวรีย์ชัยนะคะ ว่าตลาดด้านล่างเขามีขายอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวฟ้าจะพาทุกคนไปช็อปกันนะคะ วันนี้นะ ไปกันเลยค่ะ คนข้างล่างมันก็จะเป็นร้านค้านะคะ เยอะไปหมดเลยนะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่โซนตรงกลางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินตั้งแต่โซนแรกไปจนถึงโซนสุดท้ายเลยนะคะ แต่เราเดินดูทีละร้านเลยนะเสื้อผ้าน่ารักน่ารักทุกตัวเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านกระเป๋า ร้านอ c เซสซอรี่ก็มีนะ ย่านนี้ก็เป็นเสื้อผ้านะคะ มันจะเป็นซอยเดินแบบนี้เนาะทุกคน ร้านนี้สายเกาค่ะ แล้วก็จะมีกางเกงยีนนะคะ กางเกงน่ารัก อันนี้ก็จะเดินมาสุดโซนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอีกซอยหนึ่งเนาะ อันนี้ซอยที่เรา เดินลงจากบันไดมาตอนแรกนะคะ
มาร่วมได้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอเรียนเชิญ
ตอนนี้มันเป็นช่วงกลางวันเนาะทุกคนก็จะย้อนแสงหน่อยนะคะ ชุดเดทก็มีนะทุกคน แล้วก็เดินมาวนตรงนี้เป็นร้านสุดท้ายแล้วนะคะ ร้านนี้ก็เสื้อผ้าน่ารักน่ารักสายเกาเนาะ น่ารัก คนคะคือตอนนี้เราก็ เดินเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีประมาณนี้เนาะ มันก็จะไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าเสื้อผ้าก็จะเป็นงานเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะ ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวฟ้าขอไป ช็อปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดดูช็อปกันที่บ้านนะคะ
One hour later.
ทุกคนคะ ตอนนี้ฟ้าก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็จะมาเปิดถุงช็อปให้ทุกคนดูนะคะ ว่าวันนี้เราไปช็อปอะไรมาบ้างนะคะ เยอะไปหมดเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูถุงแรกกันนะคะ ขอเป็นเสื้อผ้าก่อนเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นงาน เป็นเดทนะคะ เป็นมินิเดทเนาะ เป็นแบบนี้นะคะ ผูกโบด้านหน้าแบบนี้นะคะ สีขาว ฟ้าจะซื้อใส่ไปงานแต่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ได้ไหม ได้มาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นแขนยาวนะคะ สีขาวเหมือนกัน เป็นลายสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีผูกโบตรงเอวด้วยนะคะ ตัวนี้ได้มาในราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็มีกางเกงขาสั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ขาสั้นแบบนี้นะ ขามันจะพับขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงเข้มๆนะคะ ได้มาในราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ผ้าโคตรดีเลยทุกคน ผ้าใส่สบายค่ะ ตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็มาต่อด้วยแทนรองเท้านะคะ คู่นี้นะคะฟ้าชอบนะคะ มันเป็นลายลูกไม้แบบนี้เนาะ ตัวนี้นะคะก็ราคา ก็เหมาะสมนะคะ ราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งนะคะ จะเป็นรองเท้าแบบนี้นะคะ ส้นสูง ตัวนี้จะไว้ใส่ออกงานเนาะ ฟ้าจะไว้ใส่ออกงานนะคะ ได้มาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายเราก็ไปได้อ c เซสซอรี่มานะคะ ก็คือ เคสโทรศัพท์นะคะ เคสโทรศัพท์ตัวนี้จะเป็นสีดำเนาะ แบบเรียบๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลายการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อยากให้ดูลายใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ของที่ช็อปมาวันนี้นะคะ จากอนุสาวรีย์นะคะใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อยากให้พาไปช็อป พาไปกิน พาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ฟ้าด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ